สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ยินดีเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube รถดั้มเงินล้านนะครับผม คลิปนี้ยังอยู่กันที่ทีมงานสิงห์หนุ่มฮะ กับเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ทู นะครับ นี่ฮะ กับหน้างานวันนี้ครับ ยังขุดอยู่บ่อเดิมครับ ดินทรายสวยๆนะฮะ โอ้ ชิวๆเลยฮะ เจ้า Mark ทู เราฮะ นี่ครับขุดสบายๆครับ เจอดินทรายนะครับ แน่ ควบคุมโดยเบ่าวตุครับ ฝีมือดีครับคนนี้ฮะ ขยันนะฮะ ตื่นเช้าเช็ครถครับทำงานขยันดีนะฮะ นี่ครับ พื้นที่ที่ลอกไปนะครับ เป็นงานลอกหน้านาครับอู้สวยงามครับ ดินก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ นี่ครับ โอ้ ฝีมือไม่ธรรมดาครับบ่าวตุฮะ อ่ะ เต็มแล้วครับ นี่ เจ็ด อี ครับสองร้อยสิบรถใหม่นะฮะ มาอยู่กับทีมงานเรานะฮะ ก็ดูแลกันไปครับ นี่คันนี้ก็ตัวแรงครับ คันนี้เป็นรถของลุงเพิ่มนะครับ ญาติกันฮะมาช่วยวิ่งนะครับ ทีมงานเรารถไม่เยอะครับ วันนี้ก็วิ่งกันอยู่สี่คันนะฮะ ปกติก็จะวิ่งกันไม่เกินห้าคัน โดยรวมก็อยู่ประมาณสี่คันนะครับ ของทีมงานเรา โอ้ รถแมคโครนี่สุดยอดฮะไม่ผิดหวังครับเอามาไม่ผิดหวังเลยนะฮะ ทำงานนี่ ขุดวันหนึ่งนี่สองร้อยเที่ยวสบายๆนะครับ นี่ครับความไวก็ประมาณนี้นะครับ เสียงเครื่องเงียบฮะไม่มีเสียงอะไรผิดปกตินะครับ ความร้อนก็ปกติครับ ถือว่าผ่านนะครับคันนี้นะฮะแอร์ก็เย็นฉ่ำดีนะครับ นี่ คนขับเราชิวๆเลยฮะไม่ต้องรีบนะครับ ระยะทางก็วิ่งไม่ไกลนะฮะ ก็จากบ่อดินก็ไม่ไกลเท่าไหร่เพราะว่าหมู่บ้านก็อยู่เนี่ยครับเห็นไหมฮะ วิ่งอยู่ติดหมู่บ้านเลยนะครับก็ขุดจากบ่อนี้แล้วก็เข้าหมู่บ้านนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะระยะทางไม่ไกลนะครับ เต็มแล้ว เนี่ยไวดีนะครับผมว่า <coughs> ดูจากการตักดินดูจากการขุดนะครับไม่ธรรมดาครับคันนี้ฮะ ถือว่าไวนะครับ เรียบร้อยนะครับ <coughs> ก็วิ่งกันอยู่สี่คันนะฮะ สี่คันนี่รถแมคโครจอดรอนะครับ โน่นครับระยะทางวิ่งก็ วิ่งลัดทุ่งนานะครับขึ้นไปนู่นเลยนะฮะ ขึ้นไปหลังโรงเรียนแล้วก็เข้าหมู่บ้านนะครับใกล้ๆครับไม่ไกลมาก ตอนนี้ทางก็วิ่งสะดวกแล้วครับ วันแรกนี่โอ้ทุลักทุเลฮะ ทางวิ่งลำบากมากนะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งกันอยู่ประมาณ สี่ห้า วันแล้วทางก็เริ่มอยู่ตัวนะครับก็เริ่มวิ่งสบายแล้ว ก็ถือว่าโอเคครับราบรื่นดีนะฮะ โน่นครับมาแล้วครับป๋าเสาฮะ <laughs> ป๋าใหญ่เรานะครับ โอ้ ฝุ่นตลบเลยครับ บรรยากาศกลางทุ่งช่วงบ่ายๆโอ้ แดดร้อนจัดเลยครับ นี่ฮะเจ้ามาร์คทูเราอาการก็ยังปกติดีนะครับ ความร้อนก็ปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ รอยรั่วซึมตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก็บนะครับก็เดี๋ยวใช้ไปก่อนครับรถไม่มีเวลาจอดนะฮะ ก็ใช้ไปเรื่อยๆครับ ยังถือว่าโอเคอยู่นะฮะไม่ผิดหวังที่เอามานะครับ คันนี้เนี่ยขุดวันหนึ่งเนี่ยผมเอามาเคยขุดได้ตั้งแต่เอามานะฮะ ขุดได้อยู่ประมาณสองร้อยกว่าเที่ยวนะครับวันที่ขุดสูงสุดนะครับ สองร้อยกว่าเที่ยวรถน่าจะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด คันนะฮะ ก็ถือว่าทำงานได้เร็วนะครับ ต่ำๆก็ยืนพื้นไว้วันละร้อยเที่ยวนะครับสำหรับเจ้า Mark ทู นะฮะ น้ำมันก็ถือว่าประหยัดดีนะครับ ดินยังเหลือเยอะนะครับ นี่ฮะ ที่เราขุดมานะครับ เป็นงานลอกหน้านานะครับ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ <coughs> มาแล้วครับป๋าเสาครับ นี่ป๋าใหญ่เรานะฮะ แกจะอยู่ประจำทีมงานเราตลอดนะครับคนนี้ช่วยเหลือดีครับ ทีมงานเราก็อยู่กันแบบชิวๆครับไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ฮะ โอ้ดินสวยมากเลยครับ เป็นดินทรายลอกหน้านานะฮะ <laughs> ฝีมือไม่ธรรมดาครับบ่าวตุเนี่ย ถือว่าลอกนาได้สวยนะครับ นี่ครับ โอ้ เสมอเปี้ยเลยฮะ โหไม่ธรรมดาครับคนนี้ครับ ขยันนะครับคนขับแมคโครบ่าวตุนะครับ น้องนุ่งรู้จักกันนะครับพอดีมาช่วยงานนะฮะ น่าจะได้อยู่ประจำนะครับว่าจะเอาอยู่ประจำเลยนะครับ วันนี้ทีมงานเราก็วิ่งกันอยู่สี่คันนะครับ สำหรับท่านไหนที่รถว่างอยู่นะฮะไม่มีงานก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ตอนนี้รับรถเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับผม หน้างานก็ประมาณนี้นะครับ แหมส่งได้เลยฮะ เดี๋ยวต้องสั่งไฟท้ายมาใส่อีกข้างหนึ่งนะครับ ไฟท้ายมันมีอยู่ข้างเดียวนะครับ ไม่แน่ใจว่าไปสั่งที่ไหนมันจะมีนะฮะหรือว่าต้องสั่งศูนย์หรือเปล่านะครับ เต็มแล้วฮะ เอ้าไปเลย โอ้ เอ้ลั่นหน้าดูครับคันนี้ โอ้ สุดจัดเลยครับ แหม ไปนิ่มๆเลยครับป๋าเสา เดี๋ยวจบงานรถนี้ก็น่าจะต้องถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เจ้ามาร์คทูเรานะครับเพราะว่าตั้งแต่เอามายังไม่ได้เช็คอะไรเลยนะครับน้ำมันเครื่องก็ยังไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวต้องดูแลกันหน่อยนะฮะ น่าจะจบหน้างานล็อตนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันตัวเดินใหม่นะฮะไล่ระบบของเหลวใหม่นะครับ ก็น่าจะลุยงานกันยาวเลยนะฮะ ช่วงนี้งานเร่งครับไม่มีเวลาจอดนะฮะตัวไหนทำได้ก็ต้องทำไปก่อนนะครับ โอ้สุดยอดครับ อึดทนนะฮะรุ่นนี้น่าใช้นะครับ เนี่ยครับวิ่งเข้าหมู่บ้านใกล้ๆนะครับ วิ่งสบายๆครับตอนนี้ทางก็แน่นแล้วนะครับโน่นครับคันหนึ่งก็กำลังลงมานะฮะ คันนั้นก็เป็นรถน้องๆรู้จักกันนะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงครับคันนี้ฮะเพิ่งเอาออกมานะฮะ เมกาสองร้อยสิบนะฮะ เจ โอ เจ็ด นะครับ เป็นเครื่อง เจ็ด อี นะฮะเขามันเร็ว แรงครับคันนี้ฮะ นี่ครับ รถลุงเพิ่มก็มาแล้วครับ วิ่งไม่ไกลครับนี่แหละอยู่เส้นรอบหมู่บ้านอยู่ประมาณนี้นะครับ รถดั้มวิ่งสี่คันรถแมคโครต้องจอดรอนะฮะ <coughs> แต่ถ้าอยู่ประมาณสักห้าถึงหกคันนี้จะพอดีนะครับ แต่ว่าทีมงานเราก็นี่แหละครับก็วิ่งกันไปเรื่อยๆฮะไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่ารถเราไม่ค่อยมีนะครับ มาแล้วมาแล้ว รถใหม่รถใหม่ นี่ ป้ายเหลืองด้วยนะครับคันนี้ โอ้ ส่งได้เลยฮะ นี่ครับรถใหม่ดูยังไงก็สวยครับ เป็นเมกาหัวตอนเดียวนะครับเครื่องสองร้อยสิบนะครับคันนี้ เพิ่งมาวิ่งกับทีมงานเราน่าจะวิ่งได้ประมาณสักสี่ห้าวันนี่แหละครับเป็นรถน้องนุ่งรู้จักกันนะครับ <coughs> ดินลอกหนาๆอย่างนี้นี่สบายครับ แมคโครไม่ต้องขยับบ่อยนะฮะ ดินก็ถือว่าสวยนะฮะเป็นดินทรายนะครับ ดินสวยมากนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นเดก้านะฮะเป็นรถลุงเพิ่มนะครับเป็นรถญาติกันนี่แหละครับ ก็มาช่วยทีมงานเราวิ่งนะฮะ เนี่ยครับเครื่องไม่มีโหลดฮะ การทำงานก็ถือว่าไวนะครับอ้าว ฝาท้ายเปิดเอ้ย โอ้เอาไปเลยไปเลย โอ้ฝาท้ายเปิดนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ ฝากกดติดตามช่องรถดั้มเงินล้านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับผมลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ